วันนี้ปุกลุกเลือกดื่มนี่เลย BLAZO MultiPlant Protein Plus คอลลาเจนกลิ่นวานิลา ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก แล้วก็ช่วยป้องกันโรคไขข้อเสื่อม BLAZO MultiPlant Protein รส mixed berry รวมผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ถึง 9 ชนิด ถือได้ว่าเป็น superfruit อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย บำรุงสายตา แล้วก็ยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยค่ะ
วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรตีนที่ทานแล้วอิ่มมาก คือตัวนี้นั่นเอง BLAZO MultiPlant Protein จะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย1ซองเพียงแค่
เบร
130 แคลเท่านั้นฉีกเขย่าดื่มแค่นี้เองทุกคนง่ายมากทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
แค่ และ
ว่าทานแล้วจะอ้วนหรือเปล่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีน้ำตาลนะที่สำคัญคือซื้อมาเนี่ยเขาแถมแก้ว
และ
shake ด้วยคือดีงามมากเวอร์ก็จะเป็นรสกล้วยนะคะ
อันนี้
จะบอกเลยว่ามันหอมมากเลยแล้วก็กินง่ายมากเลยนะคะสายสุขภาพต้องไปลองแล้วนะคะ
อ่ะ
ทานไปแล้วเนี่ยคุมหิวอิ่มนานมากจริงทานตัวนี้เนี่ยในระหว่างวันไม่ค่อยหิวเลยค่ะ
เอา
ได้ประโยชน์และโปรตีนแบบครบถ้วนต้องตัวนี้เลยค่ะ BLAZO MultiPlant Protein ตัวนี้นั่นเองอยากเพรียวเอวบางต้องไปลองเลยค่ะ
ใครอยาก